รู้จริงเลยแหละ ไม่ก่อนเก่ง
อืม
นะ
ไม่ใจนะ
งูสิงงูสิงงูสิง
โอ้ยโอ้ย
นะครับตอนนี้เราเจองูเยอะกับงูครับตอนนี้เราเจองูครับ
เอ๊ะหมดสู้ระบาดโดดลงน้ำได้หรอวะ
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เอเยอะกับงูเดี๋ยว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  โอ้พอมันเว้ยเออโอ้ไปตรงเงา
โอ้โห
โอ้ หัวไม่เอาหัวมาเนี่ย
ฟาดลงมาตายก็บ่
อ่าใจใจจะปัดหนึ่งสอง
ป๊อก
ใจ ไป
หลังมันนี่
ไอ้ไอ้เจ๋งไม่ทำเงา
อันนี้เรามาดูเยื่อกับงูโอ้โห
ไม่เอากันด้วยไหม
เอาเอาหัวเอ้ยโดน
เรียบร้อยเรียบร้อยละ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เธอเลย งานนี้งานเข้าครับตอนนี้เยื่อกับงู โอ้โห เออขอดูหน้าหน่อย โอ้
คนขี้ลูกตาตาเลยเดี๋ยวมาเอาเงา
งูสิงโอ้โหเต็มเต็ม
แล้วใครจะบดเก่งเก่งบด
แกบอกแกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเอาตั้งหัวกันตั้งหัวกัน
แกบอกเก่ง
โอเคเดี๋ยว